ขนาดและน้ำหนักจะต้องพอดี เหมือนก้อนนี้ที่ออกแบบมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ต้องระวัง หากพลาดนิดเดียวคงเจ็บน่าดู ก้อนนี้เหมาะมาก แต่ก็หลุดมือจนได้ แล้วกัน ความรู้อยู่คู่ประสบการณ์ โดยเริ่มจากความสงสัยใคร่รู้ ลิง